สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาแนะนำครีมกันแดดดีๆให้กับทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันจริงๆค่ะ กับครีมกันแดด Shinju เดี๋ยวเราเปิดออกมาดูนะคะว่าของเขาเนี่ยดียังไงเนาะ ครีมกันแดด Shinju นะคะ มากับแพ็กเกจสวยแบบนี้เลย สีทองแบบนี้นะคะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก สามารถป้องกันแสงแดดได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะคะ เนื้อครีมด้านในของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อครีมกึ่งๆรองพื้นแบบนี้เลยค่ะ เมื่อทาลงบนผิวนะคะ ก็จะทำให้สีผิวของเราเนี่ยสว่างขึ้นประมาณหนึ่งระดับนะคะ นี่ค่ะ เนื้อครีมจะกลืนไปกับผิวเลยนะคะ ไม่ทำให้หน้าวอก ไม่ทำให้หน้าลอย หน้าไม่เทาแน่นอนค่ะ ครีมกันแดด Shinju นะคะ กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆนะคะ ระหว่างวันเนี่ยไม่ทำให้หน้าเยิ้ม ไม่ทำให้ผิวหน้าเหนียวเหนอะหนะแน่นอนค่ะ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เขามีเลขที่จดแจ้ง มีข้อมูลของส่วนประกอบชัดเจนนะคะ มาในกล่องแบบนี้ในขนาด สิบ กรัม ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่าจัดส่งตอนนี้นะคะ สี่สิบ บาททั่วประเทศ รีบๆสั่งซื้อกันเข้ามานะคะ ลูกค้าที่สั่งซื้อไปพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยดีจริงๆ และแต่ละคนที่ซื้อไปนะคะ สั่งซื้อซ้ำทุกคนนะคะ ก็รีบๆสั่งซื้อกันเข้ามานะคะ ครีมกันแดด Shinju ขนาด สิบ กรัม ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ค่าจัดส่ง สี่สิบ บาททั่วประเทศค่ะ